ฮัลโหล ทำไม รู้แล้ว มันก็อยู่ในกระเป๋าของดีมนั่นแหละ ย่าไม่ต้องห่วงหรอก น้องเองก็เก็บไว้แล้วย่าอะไร นาเดียวเอาไปแค่5 บาทเองครับ
ลงทุน5 บาท เฮ้ย
กินยาให้ป้าได้ ยาแผล
ยา
เมื่อวานกินปลาเผาเนี่ย ป้าก็ตำน้ำจิ้มเองนะเดี๋ยว
อร่อย
เออ ตำน้ำจิ้มเองอร่อยมาก
อร่อยพูด
ยา
กินให้อร่อย
First blood. Double kill. ดูแล้ว ดูรักเธอ ต่อ ไป
อุ้ยจะตาย อัดคลิปอยู่นะลุงบอล อุ้ย
Double kill.
ล้างของก็ไม่กล้าเลย
ทำไม ไว้ล้างนี่แช่ไว้ก่อนโห ล้างวันไหนก็ล้างได้
เย้
อุ้ย
ได้ตั้ง5 คิว
อืมเฮ้ยดีมกากอย่างนั้น
8 คิว
นาเดียก็กาก
นี่ชนะ
โอ้ skin ปืน
เฮ้ย 10 คิว
skin ปืนเออนาเดียมี skin ปืนทุกอันเลยนะ skin ปืนไหนเนี่ย
โห2แล้วก็จะได้ skin ปืนแล้ว
จึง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 